สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เอาคลิปนี้ครับพามาชมทีมงานเสียวีกันหน่อยครับอันนี้ที่เทครับผม โอ้หม้อใหญ่หม้อใหญ่ เสียวุฒเสียวุฒ เย็บ เย็บ โอ้ยอยู่ครับ เอาไม่ยอมครับไม่ยอมครับ โอ้โหท่อจะเยอะไปไหนลูกแปะ ทางโหดๆเลยครับ โอ้ยอยู่เลยครับ <laughs> เสียวุฒ สู้เสียวีไม่ได้เลย เอา เสียวีเมื่อกี้เข้าไปถึงครับ สู้26ไม่ได้เลย เอาไว้เอาไว้เอา เฮ้ย โอ้โห ทางเนินครับต้องเข้าไปถึงข้างในครับ โอ้โหมันเลยครับงานนี้ จมแล้วครับ เรียบร้อยเลยครับงานนี้ อ้าว ตายเลยเอาดำครับ โอ้เมื่อกี้26เซวีเข้าไปถึงครับ แต่ว่าผมมาพอดีไม่ทันถ่าย โอ้ อันนี้ไปใส่ท่อมาเพิ่มเหรอ โอ้โห สุดจัดครับสุดจัดครับ นี่หน้างานมีแมคโครเล็กครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห PC 70ครับ โชคดีที่ มีแมคโครเล็กด้วยครับ นี่ โอ้โหต้องถอยไปเทถึงนู่นน่ะ ยะสุดจัดครับโชคดีที่ จัดแมคโครเล็กมาอีกคันครับ นี่ รุ่นนี้นี่ หาเงินได้วันละ 4-5,000 เลยนะครับ ไป <laughs> โอ้ย ยับจะนับ นี่รถไถก็ใหม่ครับ MU 5702โอ้โหท่อโหดครับ งานประมาณ 50-60 เที่ยวครับ มีป้ายด้วยป้ายไฟครับ กระจกนาซาน่าจะจัดเต็มเลยคันนี้ รอบนี้น่าจะถึงครับไป เดี๋ยวรอชมทีเด็ดครับ คันนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วครับ อย่าไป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  มาหน้าก่อนมาหน้าก่อน โอ้ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ท่อเขาใหญ่ดีครับ นี่ครับทีเด็ดครับ UD คันนี้เสียวีขายไปแล้วครับ เจ้า UD ครับผม สายลั่นไม่รู้ยังลั่นอยู่หรือเปล่านะ กระดาษไส้ โอ้ ยังลั่นอยู่ครับ ว้าโอ้เหยียบได้ลูกแม่ เออ เออละ เอาใหม่เอาใหม่ ด่วนนะจ๊ะ เออไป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 เอาไป โอ้โห เอาไหมเอาไหม โอ้ยนี่210แล้วเนี่ย เอาครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งหนึ่งก่อน เอ๊ะต้นมะยมนี่ บางทัศนะเหลือเกินครับ ครึ่งเดียวครึ่งเดียว ล้อไม่หมุนเลยครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหมไป ไม่ได้ไม่ได้ไปหน้าเลยไปหน้าเลยวางก่อน วางเลยไปหน้าก่อน เออไป ว่า ถอยนิดนึงถอยนิดนึง มันวางมันยกนี้ไม่ได้แล้ว ฝาท้ายไม่เปิด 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 ถอยนิดนึงถอยนิดนึงแล้วก็โยกไปหน้า น่าจะต้องดันตูดครับ โอ้ดินเปียกแบบนี้เนาะ เกือบได้แล้วโยกเรื่อยๆได้จะได้นะ เออ หลอกเขาอีกแล้วอ่ะดิ หลอกเขาอีกแล้ว พอเดี๋ยวดันตูด นี่ โอ้มันครับงานนี้ ไป เอ้ยสายไฟโอ้โดนหนวดกุ้งครับ โอเคโอเคพอตรงนั้นแหละ รอบนี้น่าจะถึงครับ เอาสู้ๆกันไปครับทีมงาน โอ้ดูดินแบบนี้จะถอยถึงเนี่ยยังไง <laughs> มันต้องประมาณสัก24ขึ้นนะนี่ แต่24ขึ้นไปล้อก็หมุนอยู่นั่นแหละครับ ดินมันเปียกครับ เสียดายน่าจะเอาต้นมะยมนี่ออก เอารอบนี้น่าจะถึงครับ อุ้ยผู้สาวอ่ะ หิว หิวหิวหิว หิวหิวเฮวเฮว <laughs> มามามา เยียบ รอบนี้น่าจะถึง นั่นไงไม่ถึงครับ ดินมันเปียกเนาะ ไอ้รถอ่ะมันแรงอยู่ โอ้เอาไหมเอาไหม หมดไปแล้ว 2-3 ลิตร ตายตายตาย10 เที่ยวก็ไม่น่าจะถึงครับ10 รอบไม่น่าถึง เอาไงดี โอ้ยเทเลย พอแล้วเปลืองน้ำมัน เดี๋ยวเอารถไถหิ้วไป สงสารครับน้ำมันก็แพงครับผม เดี๋ยวให้รถไถปาดแบบให้แบบ ลึกกว่านี้หน่อยไหมเอาดินเปียกออก โอ้ยับเลย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ อันตรายอยู่นะข้างสี่เลน